สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Smart Lab Platform Tutorial นะคะ ในส่วนขององค์ประกอบที่ 5 การบริหารความเสี่ยงนะคะ วันนี้เราจะมาดูในขั้นตอนของการเตรียมความพร้อมและตอบโต้ภาวะฉุกเฉินในเรื่องของการจัดทำการตรวจเช็คอุปกรณ์ความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการนะคะ หรือว่า checklist นั่นเองนะคะ วิธีการเข้าสู่ระบบการตรวจ checklist นะคะ ก็ให้ท่านเข้ามาในส่วนขององค์ประกอบที่ 5 นะคะ การบริหารความเสี่ยงนะคะ แล้วก็มาคลิกในส่วนของการเตรียมความพร้อมและตอบโต้ภาวะฉุกเฉินนะคะ แล้วก็เข้าสู่การตรวจเช็คอุปกรณ์ความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการนะคะ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ทำการเลือกห้องปฏิบัติการนะคะ ที่ท่านจะทำการตรวจเช็คอุปกรณ์ checklist นะคะ พอเจอห้องปฏิบัติการที่ท่านต้องการทำการเลือกแล้วนะคะ ก็สามารถกดคลิกเลือกได้เลยนะคะ ในส่วนของหน้าหลักนะคะ ในหน้า dashboard นะคะ ก็จะเป็นในหน้าของสรุปนะคะว่าท่านมีการตรวจเช็คอุปกรณ์ความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการของท่านนะคะอะไรบ้าง แล้วก็ตรวจเช็คในช่วงเดือนไหนนะคะ ซึ่งรายการการตรวจเช็คอุปกรณ์ความปลอดภัยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 7 รายการด้วยกันนะคะ ซึ่งก็อ้างอิงในส่วนของขั้นต่ำของ SPL Checklist ที่ให้ทำการมีการตรวจเช็คอุปกรณ์ความปลอดภัยด้วยนะคะ ในวิธีการจัดทำแผนการตรวจอุปกรณ์ความปลอดภัยนะคะ ก็ให้ท่านเข้าไปที่เดี๋ยวขอยกตัวอย่างในห้องที่ยังไม่เคยตรวจก่อนแล้วกันเนาะ ในหน้าห้องที่ยังไม่เคยตรวจนะคะ ก็จะเป็นขึ้นในลักษณะนี้นะคะ ก็ให้ท่านทำการกดเพิ่มนะคะ ว่าจะทำการตรวจอุปกรณ์นั้นช่วงเดือนไหนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีไฟล์ท่านก็สามารถ attach ไฟล์ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าท่านไม่มีไฟล์นะคะ ก็สามารถเข้าสู่ระบบล่างของโปรแกรม Smart Lab ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ checklist ของถังดับเพลิงนะคะ ว่าท่านจะทำการตรวจในความถี่การตรวจนั้นเป็นเวลากี่เดือนนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการตรวจอุปกรณ์ถังดับเพลิงนะคะ จะเป็นทุกเดือนนะคะ เป็นประจำอย่างน้อยทุกๆเดือนนะคะ แล้วก็ติ๊กเลยว่าจะเป็นทุกเดือนนี่นะคะ แล้วก็ทำการเลือกนะคะว่าถังดับเพลิงที่เราจะทำการตรวจเช็คค่ะเป็นประเภทไหนนะคะ สมมุติว่าเป็นถังเคมีแห้งแล้วกันนะคะ แล้วก็ให้เลือกจำนวนนะคะ ว่าห้องบริการของท่านนะคะมีถังนี้จำนวนกี่ถังนะคะ แล้วก็หน่วยนับ แล้วก็กำหนดผู้รับผิดชอบในการตรวจสอบแล้วก็ดูแลนะคะ ว่าใครจะเป็นคนจัดทำ checklist แล้วก็ตรวจสอบ checklist นั้นนะคะ จากนั้นค่ะก็ให้กดทำการบันทึกนะคะ ในส่วนของหน้า dashboard ค่ะ ระบบก็จะทำการ checklist ให้นะคะ ว่าเราจะมีการตรวจถังดับเพลิงเป็นประจำทุกเดือนนะคะ แล้วก็ท่านก็สามารถกดเพิ่มเอกสารนะคะ ยืนยันนะคะว่าทำการตรวจสอบแล้วนะคะ เป็นลักษณะของไฟล์นะคะ แล้วก็สามารถ attach ไฟล์ได้เลยนะคะ และเมื่อท่านได้ทำการตรวจ checklist เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะทำการ แสดงในหน้า dashboard หลักให้ท่านนะคะ ว่าท่านจะทำการตรวจอุปกรณ์นี้ในช่วงเดือนไหนนะคะ จากนั้นนะคะก็สามารถกดพิมพ์เอกสารได้ด้วยนะคะ ระบบก็จะทำการ generate ไฟล์ออกมาเป็นเอกสารได้เลยนะคะ ว่าถังดับเพลิงนะคะ ประเภทอะไรนะคะ แล้วก็จำนวนกี่ถังนะคะ ว่ามีความถี่ในการตรวจเป็นประจำทุกกี่เดือนกี่ปีนะคะ ก็จะทำมาเป็นตารางแผนให้เลยนะคะ สามารถปริ้นเอาออกไปนะคะ แล้วก็สามารถเซ็นกำกับได้ แล้วก็นำไปแนบเป็นเอกสารความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในส่วนของการตรวจเช็คอุปกรณ์ความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ